วันนี้มันมีเหตุการณ์ระทึกอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยนะฮะเมื่อคุณลุงท่านหนึ่งชื่อว่าลุงสมศักดิ์แกขึ้นไปเขาเรียกว่าเดินไฟฟ้าแล้วปรากฏว่าระหว่างที่แกเดินไฟฟ้าอยู่แกน่าจะพลาดตรงที่สายไฟอาจจะมีปัญหาแล้วมันไปโดนกับรางน้ำมือแกไปแตะรางน้ำแล้วเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวดูนะครับคนนี้ก็คือลุงสมศักดิ์คนเจ็บที่ผมกำลังบอกส่วนคุณเสงี่ยมแกเป็นเจ้าของบ้านโชคดีคือเจ้าของบ้านเดินอยู่ข้างล่างเห็นเหตุการณ์นาทีระทึกพอดีเดี๋ยวหลังจากนั้นคุณสมศักดิ์จะล่วงลงมาถูกไหม
ซ่อมไฟ อืมใช่ค่ะ
ดูนะฮะ
นี่ช็อต
ขาสั่นแล้วนะฮะ
อืม
นี่คือไฟช็อตนะฮะเหมือนตัวแกเขย่าบันไดอยู่แต่จริงคือไฟดูด
อืม ค่ะ
และเดี๋ยวดูฮะ
นี่ค่ะ
ลุงเสงี่ยมช่วยแล้วนะฮะ อย่าบอกเอ้ยจับอย่างนี้เลยเหรอเห็นไหมฮะเหมือนโดนไฟดูดแกเอาเชือกนะฮะคุณผู้ชมดูการกระตุก
อา
นี่อุ้ยเอาเอาอุ้ย
อุ๊ย
นี่ถือว่าลุงเสงี่ยมนี่คือมีสติมาก
ป้าป้า อ่า ป้าเสงี่ยมค่ะ
เอาป้าเสงี่ยมป้าเสงี่ยม
อา
เดี๋ยวขอเพลงรอบนึงนะฮะคุณผู้ชมดูนาทีตั้งแต่ตอนคุณสมศักดิ์ขึ้นไปแล้วเรื่องนี้ต้องใช้สติจริงๆ
ใช่
ถ้าไม่รู้เกิดไปแตะขามือเปล่าคือตายสถานเดียวเลยนะฮะ นี่ดูนะฮะ แกหยิบเชือกพอดีเลย
ใช่
หูนี่ถ้ามือโดนตัวนี่ดูดเหมือนกันนะฮะ
ใช่
คุณผู้ชมจะได้ยินนะฮะพี่สมศักดิ์ช่วยด้วยช่วยด้วยเนี่ยฮะและหลังจากนั้นเนี่ยคุณเสงี่ยมเนี่ยแกก็ปั๊มหัวใจล่าสุดวันนี้หลังจากภาพนี้ต้องถือว่าเป็นอุทาหรณ์อย่างดีเลยตัวของคุณเสงี่ยมเองก็บอกว่าจ้างช่างสมศักดิ์มาซ่อมบ้านแล้วมือเขาเนี่ยไปโดนรางน้ำซึ่งเข้าใจว่าไฟมันรั่วไปโดนรางพอดีมีเสียงคุณเสงี่ยมใช่ไหม
อืม อืม ค่ะ ใช่ค่ะ
คนที่เข้าไปช่วยครับลองฟังเสียงดูหน่อยฮะ
ครับ
เขาเลยบอกเบเกอร์มันนะเสีย แล้วแกก็มาทำเบเกอร์ให้ แกมาทำตัวดูดด้วย พอทำตัวดูดแกเสร็จเรียบร้อยแล้ว แกจะกลับบ้านแล้วแกก็ไปต่อตรงนั้นตัดตรงนั้นทีนี้พอเสร็จเรียบร้อยเอาเอาไม้ลงเสร็จแล้ว แกจะลงแกถอยหลังลง แล้วแกเอามือไปจับรางน้ำ เพราะนั้นแหละมือหยิกอยู่รางน้ำเลยก็เลยมาวิ่งออกมาเอาเชือกไปของขาแกกระชากลงมา แกก็หล่นตุ๊บลงมาป้าก็ เลยเพราะ
ก็ตอนนั้นตอนนั้นคุณป้าที่คุณป้าทำเนี่ยเขาเรียกว่า ซี พี อาร์ นะคุณครับ
ก็ไม่รู้ป้าป้าก็ทำมั่วป้าดูในโทรศัพท์เนี่ย
อ๋อ
ป้าก็ทำมั่วไปเลยป้าก็ไม่รู้เรื่องป้าก็เรียกชื่อเขาด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะทำใหญ่เรียกใหญ่เลยสักประมาณห้านาทีหกนาทีแกก็ มา โอ้ฉันก็ดีใจฉันก็ นะจ๊ะนะจ๊ะเป็นไงมั่งเป็นไงมั่ง
ผู้ชมฮะนี่คือคนที่ศึกษาจากทางมือถือ
ค่ะ
ดูข้อมูลการปั๊มหัวใจแล้วช่วยปฐมพยาบาลคนไฟดูดนี่คุณป้าเก่งมากเลยนะ
อืม ค่ะ
นี่ถ้าเป็นจิตดีนี่ทำไม่ถูกนะผมบอกให้
ช็อก
ยืนมึนช็อกฮะดีไม่ดีเอามือแตะดูดเป็นลายที่สองอีกนะฮะ
คุณก็ว่าไป
นี่ อาฉันว่าจริงฮะ
ไม่ไม่
ฉันไม่ได้ว่าไปฉันว่าจริงฮะคุณผู้ชมอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ด้วยเห็นไหมแล้วคุณป้าปฐมพยาบาลถูกต้อง
ใช่อืม อืม
ทำอะไรไม่ก็ปั๊มไปแล้วอย่าหยุดนะถูกไหมเวลาปั๊มต้องปั๊มไปเรื่อยๆเลยนะครับคุณผู้ชมฮะ
ใช่ค่ะ อืม